สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางลาวพัฒนา จะมาสรุป7เซียนดังเด้อค่ะ แล้วก็จะเอาเลขธูปมาฝากพ่อแม่พี่น้องเอาเดี๋ยวมาดามแย่งซ้ายแย่งขวาให้พ่อแม่พี่น้อง เห็นชัดเจนบ่เนาะค่ะ161เนาะ แต่ว่า1ข้างล่างมันแตกเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งดีๆว่าเป็นเลข1หรือเลขหยัง มันแตกๆเนาะ เอ้า ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆเลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ7เซียนดังแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามด้วยเด้อค่ะ แล้วก็ สำหรับ FC ที่โอนตังมาให้มาดามเนาะที่ว่าเอามาอัน ทอดกฐินน้ำน่ะพ่อแม่พี่น้อง คุณ ดวงตาเนาะค่ะ100 บาท เดี๋ยวมาดามก็สิเอาไปเสียบต้นกฐินให้เนาะค่ะเนาะค่ะขอบบุญขอบคุณเอาบุญไปน้ำกันช่วงนี้หน้ากฐินเนาะค่ะ เราไปดูตัวเลขแนวทางของเซียนๆกันเลยดีกว่าว่าจะถูกใจ FC ไหมชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ชอบตัวใดจิ้มตัวนั้นพ่อแม่พี่น้องว่าวันนี้จะไปถึงสปป.ลาวกันไหมเนาะค่ะเนาะ ไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของล็อกจิกนะคะในวัน ศุกร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะ เข้าแต่ตัวรูดแต่ก็ถือว่ายังไม่หลุดเนาะประวัติยังดีอยู่นะคะ ประวัติยังดีอยู่ ไม่ได้ลงให้เนาะก็เลยเอามาขึ้นก่อนเพื่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่า FC ก็เรียกร้องเข้ามาอยู่เนาะ อ่ะเราวันนี้เราตามต่อนะคะลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้เลขล็อกจิกจะให้ตัวไหน เพราะว่าของเขา ก็ถือว่ายังเดินเนาะค่ะยังเดินเข้าตัวรูดอยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าของเขางวดก่อนหน้านั้นเข้าไป00นะคะ แล้วก็วันศุกร์ที่ผ่านมาเข้าไป4ตัวรูดนะคะ จับคู่ให้ เกินไปเนาะค่ะเนาะ จับคู่ให้เกินไปไม่ถูกค่ะวันนี้เอาใหม่วันนี้เป็นวันใหม่ ล็อกจิกให้มา วันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้1กับ2 2ตัว6หาง13 14 15 23 24 25เบิ้ลก็จะเป็น1 1 2 2 3ตัว4หางก็จะมี1 2 3 1 2 4 1 2 5 1 1 2เด้อค่ะตัวเน้นตัวเจาะ1 3 1 5 3 2 3 2 5 3ตัวเน้นหางเดียว1 2 5เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขล็อกจิกเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขล็อกจิกนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มื้อนี้สิเปิดตัวเซียนใหม่เด้อค่ะเด้อรอติดตามชมนะคะ เพราะว่าจะเป็นของ น้องสำลีเนาะค่ะที่ให้ฮานอยมาเมื่อวานนี้ฮานอยแตกสุดๆนะคะ ของน้องสำลีเปิดตัวใหม่วันนี้เนาะจะอยู่ในกลุ่ม8เซียนดังเด้อค่ะเด้อ จะอยู่ในกลุ่ม8เซียนดังนะคะ ของน้องสำลีเด้อค่ะเด้อรอติดตามชม วันนี้ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มก็ถือว่ายังไม่หลุดนะ ไม่ได้ลงให้เนาะ FC คอมเมนต์เข้ามาอยู่ว่าลงของเซียนหนุ่มให้น้อยรออยู่ว่าซั่น เพราะว่า งวดวันพุธของเขาเข้าไป00นะคะ เข้าไป00แล้ววัน ศุกร์ที่ผ่านมาเข้าแต่ตัวรูด4ให้40ออก41นะคะ ให้40ออก41เฉียดมากๆเฉียดมากๆวันนี้จับตามองเซียนหนุ่มให้มารูด ลาวพัฒนา2 ทุ่มครึ่งคืนนี้0กับ2 2ตัว6หาง06 07 08 26 27 28เบิ้ลก็จะเป็น00 22 3ตัว4หางก็จะมี026 027 028 002นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ06 08 26 28 3ตัวเน้น2หาง026 028นะคะ สำหรับ FC ที่บอกว่า อันบ่เห็นร่องหายไปของผู้นั้นผู้นี้เนาะ งวดก่อนนะคะพูดถึงงวดวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะ FC หาของเลขนี้ที่มาไม่เจอล่องหายจังซี่ล่ะค่ะใน7เซียนดังนี้ก็จะสรุปนะคะ แล้วก็แยกลงให้ แต่ละท่านที่ว่าเข้าไปเด้อของผู้ใดเข้ามาดามก็ลงให้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องแต่ว่า FC หาบ่เจอว่าซั่น ต้องขอโทษขออภัยคันหาบ่เจอเข้าไปค้นเบิ่งใหม่พ่อแม่พี่น้องลงให้แท้แน่นอนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามาดามลงให้แน่นอนแต่ละเซียนอย่าลูดอย่าเลี่ยนผ่านพ่อแม่พี่น้องคันลูดผ่านมันสิบ่เห็นทุกคนเนาะค่ะเนาะ จะลงให้ต่อๆกันอย่างนี้เลยค่ะขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องคัน มีเสียงไอแฮมเนี่ยเนาะ หามีผู้บ่าวซั่นดอกว่าไอแฮมใส่ผู้บ่าวสิดอก <laughs> บอกไปแล้วหัวซะก่อนพ่อแม่พี่น้องเสียงบ่ดีไกลหัวน้ำแน่เนาะ เคร่งเครียด รายงานข่าวอัน ตัวเลขแนวทางแต่ละมื้อนี่ปฏิโทษเนาะบ่แม่นธรรมดาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเคร่งเครียดเด้อค่ะ เฮามาสัมมนาตัวเลขกันเนี่ยสัมมนาตัวเลขนี่ไม่ใช่ธรรมดานะคะกว่าจะอ่านจบแต่ละท่านเนาะ ท่านละ7 8คู่เนาะค่ะเนาะ มันบ่แม่น8คู่ละ12คู่ละพ่อแม่พี่น้องไล่เริ่มเบิดทั้ง3ตัวเนาะนั่นจังซั่นละคันเว้าแล้วมาดามยาวอะถ้าใครจะตามเลขลับนางฟ้าแฟนคลับเลขลับนางฟ้าลงให้แล้วนะคะเมื่อวานเนาะ มื้อวานหรือมื้อวันจันทร์บุมื้อวานนี่ละมึงโอ้อันลืมว่ามื้อวันเสาร์เนาะแต่ลงให้แล้วเนาะค่ะเอาเข้าไปติดตามชมได้ถ้าใครอยากเห็นประวัติเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะ วันนี้ไม่มีประวัติให้เอาจะเข้าไปพ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวแคปหน้าจอ เพราะว่าของเลขลับนางฟ้าเข้าไปตัว รูดกอดคอกันมา7กับ0วันนี้จับตามองจับคู่ให้71ออก70ค่ะ เลขลับนางฟ้าวันนี้จับตามอง เลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้8กับ1 2ตัว6หาง8 9 8 0 8 1 1 9 1 0 1 1เบิ้ลก็จะเป็น88 3ตัว4หางก็จะมี8 9 1 8 1 0 8 1 1 8 8 1เด้อค่ะอย่าลืมมาของเพิ่น เข้าบนล่างบนล่างนะถ้าได้เดินนะจับคู่นะคะจับตามองจับตามอง เพราะว่าถ้าเดินปุ๊บเข้าบนล่างเข้าบนล่างเพราะว่ามีประวัติเมื่อวานลงให้แล้วเนาะ อ่ะต่อไปเป็นของค่ายยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้าเอาตัวเน้นตัวจอเอาละบ่ละพ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอหรือยังเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะ89 81 19 10 3ตัวเน้นหางเดียว819เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มาที่ FC รอคอยเนาะค่ะเนาะลงคลิปให้แล้วนะ FC คอมเมนต์เข้ามาเยอะมากเลขมีที่มาเนาะลงคลิปให้แล้วเป็นการส่วนตัว แต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูนี่พ่อแม่พี่น้องอย่าเลี่ยนผ่านจังซี่ล่ะ เพราะว่า7คนพุ่นเนี่ยค่ะ7คนเบิ่งไปน้ำกันซะก่อนเนาะ สำหรับ FC ที่จับมือกันไม่วางเนาะอย่าฝ่าปล่อยว่างกันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปน้ำกันโอ้ FC ก็โทรมาให้กำลังใจดีๆเนาะสู้ไปด้วยกันเพิ่นว่าเนาะ อ่ะเดินเคียงข้างกันไปพ่อแม่พี่น้องผู้ใดมักไปทางเดียวกันเนาะค่ะ วันนี้เราต้องไปถึงฮานอยโอ้ไปถึงลาวอ้าวเพิ่นเปิดเคียงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่แล้วดอกสิได้หยุดไว้อีกนั่นละเดี๋ยวจังมาต่อใหม่เนาะค่ะเนาะ เอามาต่อกันใหม่บัดนี้พ่อแม่พี่น้องหลังจากเพิ่นปิดเครื่องไปแล้วเนาะค่ะเพราะว่าตอนเช้าจะมีประกาศทุกวันเนาะ ตามไซต์ให้หมู่บ้านเนาะค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น เพิ่นก็สิรายงานข่าวทุกมื้อเนาะค่ะเนาะอ่ะวันนี้ เพิ่นปิดเสียงไปแล้วเฮามาต่อใหม่บาดนี้ ของเลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้2กับ5 2ตัว6หาง 29 21 29 20 21 59 50 51 เบิ้ลก็จะเป็น 22 55 3 ตัว 4 หางก็จะมี 259 251 2 250เนาะค่ะ แล้วก็ 225 เด้อค่ะเด้อ ตัวเน้นตัวเจาะนะคะ 29 21 59 51 3 ตัวเน้น 2 หาง 259 251 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มา ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของใคร เป็นของซองสุวรรณนะคะ ของซองสุวรรณก็เข้าไปตัวรูด1นะคะ จับคู่ให้เฉียดมากให้ 17 ออก 07 3 ตัวเกือบแตกพ่อแม่พี่น้อง รัฐบาลเราออก 471 ของเลขมีที่มาให้ 731 เนาะ รอแต้มเดียวพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ่อแน่อาจจะแตก3ตัวเนาะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับซองสุวรรณเตรียมตัวแคปหน้าจอซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด4 <laughs> กำลังว่าสิว่า4น้อยพ่อแม่พี่น้อง รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 9 กับ 1 2 ตัว 6 หาง 95 96 97 15 16 17 เบิ้ลก็จะเป็น 99 11 3 ตัว 4 หางก็จะมี 915 916 917 991 นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ 95 97 15 17 3 ตัวเน้นหางเดียว 915 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตาม ของซองสุวรรณเนาะค่ะเนาะ เอาต่อไปเป็นของใคร เป็นของชอเชษชัยต้องกราบขอโทษขออภัยชอเชษชัยไม่ผ่านเนาะชอเชษชัยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา แต่ว่าอย่ามองผ่านเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดสิว่าคือบ่เห็นพอได้ยินว่าบ่เข้าปุ๊บเลียนปั๊บเพิ่นได้เพิ่นบัดยามนั้นว่าโอ๊ยคือบ่เห็นเพิ่นสิว่าเนาะ <laughs> เบิ่งไปนำกันซะก่อนให้กำลังใจเพิ่นนำซอเชษชัยเนาะแต่ของมาดามยังบ่เข้าอย่าฟ้าวเลื่อนผ่านเด้อถ้าของมาดามเนี่ยเด้อชาเชษชัยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 6 กับ 7 2 ตัว 6 หาง 62 63 64 72 73 74 เบิ้ลก็จะเป็น 77 66 3 ตัว 4 หางก็จะมี 672 673 674 667 นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ2ตัว 4 หาง 62 64 72 74 3 ตัวเน้น 2 หาง 672 674 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณชอเชษชัยเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ต่อไปเป็นของมาดามบ่ผ่านพ่อแม่พี่น้องโอ้ยต้องกราบขอโทษขออภัย มื้อนี้มื้อใหม่เด้อค่ะเด้อมื้อนี้มื้อใหม่วันใหม่เนาะ มาดามเอ้ยเจ้าอย่านิ่งนอนใจเด้อมื้อนี้เด้อ เพิ่นสิบ่ถามหาเจ้าเด้อเจ้าต้องไปเด้อมื้อนี้เด้อ มาดามให้วันนี้รูด ลาวพัฒนา2 ทุ่มครึ่ง0กับ3 2ตัว6หาง05 06 07 35 36 37เบิ้ลก็จะเป็น0033 3ตัว4หางก็จะมี035 053นะคะ063 073 003เด้อค่ะตัวเน้นตัวจอ2ตัว4หาง05 06 35 37 3ตัวเน้น2หาง035 073เนาะค่ะเนาะ053 073ไปกลับเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าว่าบ่กลับเนาะค่ะเนาะ อย่าว่าไม่กลับเนาะเดี๋ยวตับแตกยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC เนาะค่ะอ่ะเรามาดู ให้เบิ่งคือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้องถึงจะบ่ผ่านเนาะ แต่ว่า FC บางท่านยังอยากจะตามอยู่7เซียนดังชนเด่นที่4งวดที่ผ่านมา จับคู่ให้ไม่ถูกเนาะจับให้74เนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ก็มีมาเด้อค่ะ2ตัวพุ่นเด้อค่ะเด้อ แต่เลขหลักร้อยแม่นแม่น8งวดบ่เข้างวดที่8พ่อแม่ รุดซ้ำ แล้วเรามาดูงวดนี้กันเลยเนาะค่ะว่าได้ตัวไหนจะเข้าจะปังไหมชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปพ่อแม่พี่น้องเอามาเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ เอาแคปหน้าจอนี่จะเป็น7เซียนดังชนที่1กับ2จับคู่ให้มี15กับ27นะคะที่ตัวชนเยอะที่สุดเนาะ หลักร้อยแม่นแม่น12งวด อันนี้เป็นสูตรใหม่พ่อแม่พี่น้อง12งวดหลุดไป3งวด หลักร้อยแม่นๆเอาจับตามองเพื่อว่าจะเข้าจะปังเนาะค่ะเนาะ เพื่อจะเข้าจะปังชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้าและหลุดเนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณขอบคุณ7เซียนดังแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขและโชคดีให้ได้ไปสปป.ลาวสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ